เปิดผลงานของนางเอกมากฝีมือ แม็กกี้อาภา คลิปนี้จะพาทุกคนไปย้อนดูผลงานละครของแม็กกี้อาภา นางเอกมากฝีมือ ที่มีผลงานโดดเด่นทางด้านภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ และคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเน้นที่ผลงานละครกัน ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอผ่านผลงานอะไรมาบ้าง ณ ปัจจุบันนี้เธอเป็นนักแสดงอิสระ แต่ก่อนหน้านี้เธออยู่ในสังกัดช่องเจ็ด ย้อนกลับไปในช่วงนั้น ถือได้ว่าแม็กกี้อาภาเนี่ยเป็นเจ้าแม่ละครเย็นช่องเจ็ด ตัวเลขเรตติ้งเนี่ยดีทุกเรื่อง ประกบคู่กับพระเอกน้องใหม่ในตอนนั้นจนปัจจุบันพระเอกหลายคนขึ้นแทนเป็นพระเอกแถวหน้าของช่อง ไปดูกันเลยดีกว่าว่าที่ผ่านมามีผลงานชิ้นไหนบ้าง และได้ร่วมงานกับพระเอกคนไหน ไปเริ่มกัน ก่อนจะมาเซ็นสัญญากับช่องเจ็ด เธอเคยมีผลงานกับช่องสามมาก่อน น้องใหม่หลายบริสุทธิ์ และแสบจิ๋วปวดหัวใจ รักนี้ชั่วนิรันดร์ทาง ทู โฟร์ ยู มาต่อกันที่ผลงานกับช่องเจ็ด ฉอกอน้ำหวานอันธพาลหลบไปเป็นนางเอกนำประกบคู่กับเอ็ดกันตพงศ์ เลือดเจ้าพระยา เป็นนางเอกรุ่นลูกประกบคู่กับไมค์ภัทรเดช แม่ค้า เป็นนางเอกนำช่วงเย็น ประกบคู่กับไมค์ภัทรเดช เป็นผลงานแจ้งเกิดเลย รักคุณเท่าช้าง ประกบคู่กับเขตฐานทัพ แม่ดอกลักเล่ ประกบคู่กับบูมกิตก้อง แฝดล่องหน ประกบคู่กับหลุยเฮดเจ้าบ่าวกลัวฝน ประกบคู่กับแม็กวีรคณิต หักลิ้นช้าง เป็นคู่รองประกบคู่กับบอสชนะกัน แหวนปราบมาร ประกบคู่กับโหนธนากร ละอองดาว เป็นคู่รองประกบคู่กับแดนดนัย สารวัตรแม่ลูกอ่อน ประกบคู่กับบอสชนะกัน ไฮโซสะออน ประกบคู่กับเข้มหัสวี นางร้าย เป็นคู่รองประกบคู่กับแชปวรากรเพลงรักเพลงปืน เป็นคู่รองประกบคู่กับโหนธนากร ดวงใจขบถ เป็นคู่รองประกบคู่กับหลุยเฮด อินทรีแดง เป็นคู่รองประกบคู่กับออฟชนะพล นี่เกียรติยศ ประกบคู่กับโอ๊ตลัทธี ตุ๊กตา นางเอกนำช่วงหลังข่าวประกบคู่กับบูมกิตก้อง ปางเสน่หา นางเอกร่วมประกบคู่กับออฟชนะพล ผลงานชิ้นล่าสุด เพตานฤมิต เรื่องนี้มารับบทร้ายครั้งแรกแล้วก็เล่นดีมากจนคนดูอิน และคลิปนี้ก็เป็นการรวบรวมผลงานของแม็กกี้ คุณชื่นชอบผลงานชิ้นไหนก็อย่าลืม พิมพ์มาบอกกันด้วย และคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคย ไม่รวมละครสั้น ไม่รวมผลงานรับเชิญ และละครเทิดพระเกียรติ ซึ่งตอนนี้กำลังอินกับบทแม่บัว แม็กกี้ทำให้เห็นว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยควรเล่นได้ทุกบทบาท ไม่ใช่แค่นางเอกนำ แล้วเธอก็ทำมันได้ดีจริงๆ ในคลิปต่อไป อยากให้ไปเปิดผลงานของนักแสดงคนไหนก็พิมพ์มาบอกกันได้ เดี๋ยวก็จะไปหาข้อมูลแล้วก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดู ซึ่งคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย